วันนี้มาบอกเทคนิคการลดไขมันหน้าท้อง ไขมันหน้าท้องเป็นไขมันที่น่ากลัว และเอาออกยากมากที่สุด แต่ก็มีหนึ่งวิธีที่สามารถลดไขมันในช่องท้องได้ นั่นก็คือการเว้นระยะในการกิน ถ้าเราเว้นการกิน สิบสอง ชั่วโมง สิบสี่ ชั่วโมงได้ ร่างกายก็จะดึงไขมันเก่าในช่องท้องที่สะสมออกมาใช้งานได้ อย่างเช่นนะคะ เรากินข้าวตอนเย็น หกโมงเย็น หลังจากนั้นเรามากินข้าวเช้าอีกทีวันถัดไป ในตอน แปดโมงเช้า ตอนนี้นะคะก็เหมือนเราเว้นไป สิบสี่ ชั่วโมง ร่างกายก็จะสามารถดึงไขมันเก่า ไขมันสะสมออกมาใช้ได้ดีเลยนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งเทคนิคที่ทำตามได้ง่ายๆ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดใจ กดแชร์ เป็นกำลังใจพี่กระแตด้วยนะคะ